มาเป็นจิตอาสาช่วย คนอะไรนะ ผู้ประสบภัยพิบัติพายุคาจิกิครับผม
ขาจิมิ
น้องตาลผ้าบ้านผาบ่อง ดูเมฆมาอีกก้อนหนึ่งแล้ว คืนนี้จะโดนอีกไหม วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม โคลนถล่มบ้านเรียบร้อย
ได้รับ ได้เก็บภาพไปเรื่อย
<laughs> ระวังลื่นระวังลื่น โอ้โห มันลมไปหมดแล้ว นี่ใต้ถุนวัด อันนี้ผาบ่องเหนือผาบ่องใต้นะลุง วัดผาบ่องใต้ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม เรามาเป็นจิตอาสาครับผม ฮึบ ดูสภาพ อือหือ โอ้โห เข้าบ้านหมดแล้ว
นี่หลังเนี่ยกะ ก็นอนคุณนายอ่ะ ก็ได้คุณนาย
เป็นไงบ้าง โอ้โห
เรียบร้อย
ลุงระวัง
ก่อยก่อย
ระวัง
ก่อยเออ
เป็นไงบ้าง เอากระแป๋งมา ตักโคละ
เฮ้ยขอกำลังพลเถอะ
โอ้โห
ปีนะ ปีแล้วพี่สุดนะมันไอ้มันเข้ามา
เดี๋ยวยังไงเก็บของที่สำคัญไว้ก่อน คืนนี้ไม่รู้มาอีกรอบๆป่ะ
เนี่ยไหนจะเก็บของออกอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้เอาไม่ออก อ่ะเต็ม
เอาอันที่มันยิบได้
เดินลำบาก
นั่น
ไป มาบ้างนู้
โอ้ได้ละ
น้ำยังขึ้นอยู่เลยอ่ะ คืนนี้จะมาอีกแล้วลอกไหมเนี่ย อือหือ อย่างแรง
มันคือน้ำหลักลงมามันโหดเกิน
อันนี้คือมีคนติดอยู่บ้านหลังไหนอ่ะ
ตรงนี้ค่ะ บ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้เอาคนสีเหลืองป่ะ ใช่ป่ะ
ตรงนี้มันเป็นถนน ฝั่งนี้มันเป็นถนน ต้องไปฝั่งถนน
ที่เสาไฟอ่ะ
อันนี้คือบริเวณหลังวัดผาบ่องใต้ครับผม
ช่วยช่วยลากแรงๆต้
น้ำอย่างแรง
เช้ามันอยู่กันยังไงวะ
อยู่บนหลังคา
ฮะ
ขึ้น
อ๋อน่ะที่สีส้มๆมันน่ะ
ต้อง เขาเขา
อันนั้นรอยนั่นคือ
เออเขาเจาะเขาเจาะหลังคาออกเองเลยเพราะว่าบ้านมันเออ
เจาะเพดานขึ้นอ่ะ
อันนั้นคือรอยน้ำที่มันขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่เห็น
โอ้โห
ตอนนี้มันเดินได้อยู่เนี่ย หน้า
มันเดินได้แล้วนี่มันตอนนั้นมันเป็นพื้นซีเมนต์แล้ว
อยู่ผมมัน
เดี๋ยวขึ้นมาแหละ มาหอมห้องบอกให้ห้องแล้วอ่ะเดี๋ยวขึ้นไม่ใช่บ้านของเป็นคนงานมาสร้าง
อันนี้สะพานสีแดงครับผมที่ข้ามไปฟากนู้น
เขาเป็นคนงาน
รีสอร์ทเป็นคล้ายๆ
เออคนงานมาสร้าง
รีสอร์ท ตอนนี้โดนตัดขาดแล้วครับผม
เออหรือหรือว่าเขามาได้กินข้าวแล้วเขาบอกมีแหงวะ
แล้วมาละ
หรือว่าเขานอน เนาะ
เริ่มมาตรงนี้
กู้ภัยครับผม ช่วยแล้ว
ที่วัดมันแบบที่เจอ
อือหือ ข้าวกินแล้วบ่ ภารกิจสำเร็จเจ้ รอยที่น้ำมาครับผมนู่นเท่ากับตัวคนเลยดูดิ สภาพรถครับผม ขึ้นมาประมาณหนึ่งเมตรจากพื้นดินเดิมใช่ไหมลุงเจิด
เฉพาะขี้ดินนี่นะ
อ่ะ
ใช่
นี่ผู้โดดหนีจากหน้าต่างพอเปิดประตูไม่ได้น้ำพัดน้ำป่าท่วมครับผม อาชีพใหม่ลุงเจิดคือ ขุดดินขาย
ขายปุ๋ย
ขายปุ๋ยปลูกขายดินปลูกจบ <laughs> นี่มีเป็นตัน โอ้แผ่นดินใหม่แล้วเนี่ยสูงขึ้นเยอะเลย อันนั้นโรงจอดรถไม่ใช่เหรอ เหลือแค่นั้นนะ จบเลย
ก็น้ำบ่อมันหายไปเลยนะครับ
อันนี้รถคันนี้ขายพร้อมแถมดินครับผม ขายแถมดิน รถมอไซค์หายไปสองคันถ้าใครเจอช่วย จับไว้ให้ด้วย <laughs> นี่เขาคิดเจริญ ทำอาหารลงทานมาแจกครับผม
ให้เห็นรองเท้าคอสหนู
ว้าว ดูความเปิดนี้ว้าว พี่ก็เปิดเหมือนกันนี่โชคดี
ทำไมหน้าพี่ใสอ่ะ
เช็ดแล้วไงมีมีรอยอยู่
ครับ
ดีเนี่ย
รับของรับของ
ดีเนี่ยดีเนี่ยเมื่อคืนกูไม่ได้อาบน้ำ <laughs> ตอนนี้ได้อาบน้ำแล้ว
ต้องมีลงทะเบียนที่ไหน
ตอนนี้สี่โมงยี่สิบครับผม ยังแรงอยู่เลยอะ แล้วดูเมฆ แล้วดูเมฆดิคืนนี้ สภาพบ้านครับผมสภาพบ้านลุงเจอครับผมดู นี่ย้อมสีมาครึ่งตัวครับผมโอ้โหโคตรเท่ สำรวจหลังบ้าน โอ้โหดูขอนไม้ อือหือประตูเปิดไม่ได้แล้วเนี่ย เมื่อคืนหนีออกจากหน้าต่างครับผม โดนโค้งไงไปหมดเลย มา ข้างในก็ท่วม
ไปไม่ได้ด้วย
ลื่นปืดลื่นปืดเลยอย่างนี้เนี่ย
เมื่อเช้าอ่ะเดินมาได้อย่างเดียวนะ
ดูอะ
เดินมาเมื่อเช้าน้ำยังไหลอยู่เลยอ่ะ
โอ้ถนน ต้นไม้โค่นกี่ต้นวะเนี่ยมันเองว่าหนักมากเลย แกขับดีๆทรงตัวดีๆ <laughs> กูเสียว
อยากได้คอนเทนต์
โอ้ ทางผ่านน้ำไง
นี่อยู่นี่นี่นี่
โอ้โห นี่เตียนหมดเลยนี่ว่าถั่วสายฟ้าก็ไปหมดแล้ว ถั่วสายฟ้าไปหมดแล้วครับผมโอ้คุณพระ แก นานไปหมดแล้วอ่ะ ดูนี่ลาบเป็นหน้ากองเลยว่ะ หืม
ตรงนั้นมีควาย
โอ้ควายโดนน้ำท่วมด้วย
หายก็หายตายก็ตาย
เออ ลอยอยู่ตรงนั้น หนักมากอ่ะดูดิ ไม้เต็มเลยจะขนไม้ยังไงก่อนวะ ถั่วสายฟ้าไปหมดเกลี้ยงเลยวะเหมือนเริ่มน้ำหนึ่งใหม่เลยอ่ะสงสารเขานะ
ใช่
กิจการกำลังดีเลยโอ้
ในโกดังอ่ะเยอะเลยนะพี่
เออ ตรงตัวดีๆระวังลื่น
พี่ ปาเจโร่
โอ้โห รถไปหมดแล้วครับผม เรียบร้อยเลยรถรถหงายกิ้ง
อ๋อเขาตรงทางอยู่
พรุ่งนี้ต้องไปตามรถตะเจิด <laughs> รถมอเตอร์ไซค์หาย
มันเป็นรถที่ไม่ได้ใช้งานด้วยแหละมัน
เออ น้ำยังอยู่เลยอ่ะ
โห
โอ้โห
อันนั้นอัน ขายปลาปลาก็หายหมด
โอ้โห ไปหมดแล้วอันนี้หมดแล้ว
พี่ตอนนี้เราจะต้อง
เดินไปก็ได้
ไปเลนนั้นเลนเดียวเดี๋ยวก่อนนะ หนูไม่กล้าไปนั้นหนูกลัวโคลนหนูจะไปเลนนั้น
ระวังตัวแกลื่น ขากันด้วย โอ้ไปเรียบเลยอะ ลาบเป็ดชายทุ่งสภาพ โอ้โห พระโอ้โห
เราน่าจะไปไกลได้แค่นี้แหละ
แค่นี้พอละ
เนาะ
เดี๋ยวเขาทำงาน
ให้เขาทำงานเนาะ
อืม
เราเราจอดตรงนี้แหละ
จอดแถวนี้ก็ได้
ตรงนี้มันน่าจะไปได้ ได้หรอก
โอ้โห
หน้ารถไฟฟ้า ได้
ขวางทางเขาหรือเปล่าเนี่ยเราไม่ได้ขวางทางใช่ไหม
อะไร
ดูดิ ดูดิ
คุณพี่น่ากลัวว่ะ
แกสะพานอยู่ตรงไหนวะ ตรงมุนลาบเป็นหน้ากองเลย
สวัสดีค่ะ จ้า ได้ ได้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 เดี๋ยว
ยับมากแม่ฮ่องสอนยับมากวันนี้